เออ ปลา สวัสดีครับผมอ๋องคนตมครับ มื้อนี้พักเที่ยงครับสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินครับ
เดี๋ยวผมแน่
ต้มปลาสู่กันกินครับมื้อนี้ ต้มแบบลาวๆครับ อากาศหนาวๆเย็นๆมาเบิ่งครับเครื่องปรุงมีหยังแหน่
เอาขั้นแรกสิใส่หยัง
นี่ครับ
เปิดไฟก่อน
เครื่องปรุงก็สิมี นี่ครับปลาคอหน้าครับ หามาใหม่ๆเลยครับสดๆเลย ก็สิตำ
ตำ
พริกกับหัวหอมครับ
บ่มีกระเทียมบ่
แนวใส่ก็สิมีนี่ครับ
ชีลาว
ผักชีลาวต้นหอม ปรุงในน้ำปลาขาดไปเลยครับปลาแดกครับ
น่ะ
ผงนัวครับ
ใส่หลายมาลาน
ใส่หลายแซ่บหลาย ก็สิมีนี่ครับ
ตะไคร้
ตะไคร้
ใส่ใบมะกรูด
ใส่
ใบมะกรูดอยู่ไส
ขามอ่อนนะครับเนี่ยใบมะกรูดมาใส่ครับ
โอ้มี
นี่
ที่การเก็บ
เกลือเล็กน้อยครับ โอเคครับตอนแรกก็ตั้งน้ำก่อนครับให้น้ำเดือด
ไป ใส่เครื่องลงไป
ครับ
ล้างโคกยัง
ยังน้ำมาคลุกแล้วค่อยใส่
ล้างโคกกัน
นี่ครับพักเที่ยงครับอากาศหนาวๆกับต้มปลาแบบเล่าๆสู้กันกินครับ ครับโอเคครับ ครับ พอน้ำเดือดเราก็หยิบนี่ครับ ตะไคร้ใส่ก่อนครับ ครับ ตามด้วยนี่ครับพริก กับต้นหอมครับ หัวหอมครับตำร่วมกัน ตามไปเลยครับ เดี๋ยวมันเดือดจะเข้าครับเดี๋ยวเขาก็จะเอา ปลาลงไปเลยครับ ต้มแบบบ้านๆครับคืออยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าครับอากาศหนาวๆสิ หามันเดือด ให้ พริกตะไคร้มันหอมก่อนครับแล้วเราจะเอาปลาลงไปครับ โอเคครับ เดือดแล้วครับได้ที่แล้วครับ กลิ่นหอมเลยครับ เดี๋ยวปลาเลยครับใส่ลงไปครับ แซ่บ
เทเลยเลย
ๆไปเลย
เทเลยเทจวกเทเดียวโลด
เออ
เออ
บอกไปรดแซ่บๆนัวๆเลยครับวันนี้
ขาดใบมะกรูดวะ กับหัวคา
ปลาหมงครับ เคียงอยู่ตรงไฮตรงหน้าก็พอใส่หรอกครับใส่ซ้ำนี่ละ
ถ้าแค่แย่งกับแห้งจะดีด้วย
ผักกระแยกก็หาบ่ได้
แต่จะปลา
ผักเคียงครับได้แต่ปลาเนี่ยครับ เจ้าของปลาก็จักไปใส่ครับ สงสัยไม่ได้ฟื้น ครับโอ้ยลืมใส่เกียร์ ใส่ที่หลังอะไรครับมีปัญหา สูตรอ๋องโคตรต้ม บ่มีผิดมีถือ ตามมาครับ
บ่เหลือ
โอเคครับ
ให้มันเดือดกว่านี้ก่อนจะค่อยใส่สม
ครับโอ้คนเลยครับ
ปิดไว้
ปิดไว้ครับทาเดือดครับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวเขาจะใส่นี่ครับ ขามอ่อน ผัก น้ำปลาปลาแดกชูรส จบครับ เดี๋ยวถามเดือดก็ครับ ครับ ครับ พอน้ำเดือดแล้ว ครับ ครับขามอ่อนครับ ลบเปรี้ยวครับ นี่ครับ ปลาแดกครับขาดบ่ได้ครับ นี่ครับนัวๆครับ ทานเลยครับ
หนึ่งสองสามเลยไหม
โอเคครับ
จ้างกล้องตอนนี้มีแต่ยิ้มอย่างเดียว
นัวๆครับ
เอามีแต่คน จ้างกล้องยิ้มอย่างเดียวเลย
ครับ รสครับใส่ไปรสครับ ใส่หลายเสียบหลาย เอา
จะรถเยอะๆดิ
รสหลายเสียบหลาย ครับนัวๆเลยครับ
นะพอจะแปลงตายเลย
โอ้กินปลาแดกตีดังเลยครับ นัวครับ ปลานิดหน่อย ขามออกครับให้มันสมออกก่อนจังหน่อยเดี๋ยวเราใส่ นี่ครับขั้นตอนท้ายครับ ใส่ผักครับปะเนี่ย เดี๋ยวถามเดือดจะเข้าครับให้สมมะขามมันออกก่อน แป๊บเดียว นี่ครับ ท้ายก็สิใส่ผักครับเนี่ย ใส่ไปเลย แซ่บ โอ้ยหอมผักชีลาวครับ หอมครับครับผักชีลาวนี่ นัวครับ โอ้แต่บรรยากาศครับครับ คือยังอยู่ทงไฮทงหน้าครับ สูบสา กินปลาขอน นี่นะครับเฮ็ดจังซี่แหละครับพ่อแม่พาเฮ็ดมาครับ นี่ครับเดี๋ยวลองชิมกันครับ โอ้ แซ่บครับ โอเคครับได้การเลยครับเดี๋ยวใส่ส้มมะขามนิดหน่อยครับ โอเคครับ ยอดเลยครับ แซ่บนัวๆครับ หอมครับแซ่บ แล้วก็สิเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินแล้วครับปันทีนี้ คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ จากอ๋องโคตรตม เดี๋ยวว่างที่ลงคลิปใหม่ให้เบิ่งอีกครับนี่ก็ต้มปลาแบบอีสานบ้านนอกเฮานะครับเนาะ เดี๋ยวพอกันไหมครับคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ